สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องดีดนิ้วเทรดเดอร์วันนี้เช้าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม นะครับผมผมจะมาวิเคราะห์มุมมองของทองคำนะครับเรามาดูกันตั้งแต่ เมื่อวานจนถึงช่วงเช้านี้ราคาเนี่ยได้มีการเริ่มย่อลงมาตรงนี้และเริ่มมีการอะไรครับ time frame หนึ่งชั่วโมงเกิดการอะไรครับยก low จากขาลงอ่ามันบอกแล้วเฮ้ยเริ่มยก low นะแล้วมันก็เริ่มเลยครับ break high เปลี่ยนโครงสร้างจากทิศทางเทรนขาลงเป็นขาขึ้นได้สำเร็จดังนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า ทิศทางในฝั่ง day trade คนเล่น time frame ที่มันจบภายในหนึ่งวัน ควรที่จะมีมุมมอง ในการเล่นฝั่งขึ้นนะครับผม ดังนั้นตอนเนี้ยคนเล่นระยะสั้นมีมุมมองฝั่งทิศทางขึ้นอ้าวแล้ว ระยะยาวล่ะยังมีมุมมองฝั่งขาขึ้นได้ด้วยหรือเปล่าถ้าได้มันก็จะยิ่ง แบบเหมือนยิ่งอุ่นใจมากขึ้นอ่ะคราวนี้เราลองไปดู time frame สี่ชั่วโมงกันครับ พอมาเปิดที่ time frame สี่ชั่วโมงตอนนี้ time frame สี่ชั่วโมงเป็นยังไงครับสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็นทิศทางในฝั่งเลยครับขาขึ้นอยู่ดีเนี่ยมีการ break high ยก low break high แล้วก็ยก low และตอนนี้ time frame สี่ชั่วโมงเริ่มกลับมายก low แล้วทำอะไรครับ overbought อีกครั้งหนึ่งแต่คราวเนี้ย time frame สี่ชั่วโมงเริ่มได้กลับมา overbought แล้วแต่คราวเนี้ย overbought ก่อนหน้ามันอยู่ไกล มันก็มีโอกาสจะค้างย่อลงมาอีกหนึ่งรอบก็ได้ ตราบใดที่มันยังไม่สามารถที่จะล่าขึ้นไปต่อได้แบบนี้ดังนั้นตอนเนี้ยสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะย่อหรือไม่ย่อเราก็ต้องย้อนกลับไปดูไอ้ time frame หนึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นั่นแหละครับที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันเริ่มพากลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นมาเนี่ยว่า มันจะเสียทรงหรือหลุด low อีกรอบไหมถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยที่มันเป็นทิศทางในฝั่งขาขึ้นอยู่เนี่ยเริ่มกลับมาหลุด low อีกรอบนั่นก็หมายความว่ามันก็อาจจะทำให้ time frame สี่ ไอ สี่ เอช เนี่ยเกิดการ ย้อนย่อกลับตัวลงมาได้อีกรอบนั่นเองนะครับผม ดังนั้นสรุปง่ายๆเลยก็คือ หากเราอยากเล่น time frame สี่ชั่วโมงลงอย่างน้อยคุณต้องเห็นสัญญาณจาก time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนมันต้องเกิดการเสียทรงให้คุณเห็นก่อนสี่ชั่วโมงมันถึง อาจจะลง oversold ดังนั้นตอนเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องลงครับเพราะ มันอยู่ที่ time frame หนึ่งชั่วโมง พอมาพูดถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอ่ะมันเป็นเทรนขาขึ้น ดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งไป bias ว่าเฮ้ย เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันจะลงแล้วนะ อันเนี้ยเรียกว่าเป็นการ bias ว่ามันจะลงเพราะอยากให้สี่ชั่วโมงลงแต่หนึ่งชั่วโมงมันบอกว่าอ้าว ผมยังขาขึ้นอยู่เลยอ่ะทำไมรีบให้ผมลงยังอ่ะอยากเล่นสวนเทรนกับผมหมอผมอ่ะสาย day trade นะ อ่ะ คราวนี้มันก็จะเริ่มแย้งกันในหัวละ ดังนั้นเชื่อใจกราฟก่อนนะครับ กราฟมันส่งมาให้เราเล่นแบบไหน time frame นั้นส่งมาให้เราเล่นแบบไหน เราก็ มอง time frame นั้นประกอบ นะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาดูกันว่า เป้าขาขึ้น ระยะสั้นสำหรับวันนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่ตราบใดที่หนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันยังไม่เสียทรง นะครับ อ่ะเรามาดูกัน ตอนนี้ผมเตรียมเป้าขาขึ้นไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้ เป้าขาขึ้นที่มีโอกาสจะขึ้นมาทดสอบ ก็คือในช่วงของ range ประมาณ สองสี่หนึ่งสาม ถึง สองสี่สองสอง ครับ และถ้าหากมันขึ้นไปเบรกสองสี่สองสอง ได้ ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะไปหาเป้าลึกได้เลยนะครับ นั่นก็คือแถวๆสองสี่สี่ห้า ตรงนี้ได้เลย อ่ะแล้วแต่ผมขอไปย่อย time frame รายนาทีดู ที่มันเป็นโครงสร้างย่อยโครงสร้างรองของ time frame หนึ่งชั่วโมงด้วย เนี่ยตอนนี้คุณก็เห็นไหมครับว่าเนี่ย ขนาด time frame รายนาทีเนี่ยมันก็อะไรครับ มันก็เริ่มที่จะเกิดมุมมองในฝั่งเทรนขาขึ้นแล้วด้วยเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยๆย่อยให้ดูเนี่ยแม้แต่ห้า มันก็อะไรครับ มันก็ดำเนินในฝั่ง ขาขึ้นอยู่ด้วยแล้วเหมือนกัน ดังนั้นณตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะเล่นลุ้นย่อ L เพื่อลุ้นไปหาเป้าถัดไปต่อ ผมมองว่า มีสองจุด ในการที่จะหาจังหวะรับเพื่อ L ขึ้นไปต่อ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูแนวรับกัน แนวรับแรกนะครับสำหรับผมถ้าผมมองก็คืออ่ะสมมุติถ้ากราฟมันเลือกที่จะย่อลงมาก่อนแถวนี้ ตรงเนี้ยอาจจะเป็นเรียกว่า เป็นแนวรับย่อยแล้วกัน เพราะว่ามันอาจจะเป็นแนวรับของพวก time frame รายนาที สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอแกะคร่าวๆก่อน ถ้าเกิดมันเลือกลงมาเลย ตรงนี้ แนวรับที่น่าสนใจ อืมอันนี้จะเป็นการไล่ราคาบน time frame ห้า นาทีนะครับ ในช่วง range ระยะแถวๆนี้ อันนี้คือ โซนแรกอ่ะผมจะเขียนไว้ว่าเป็นแนวรับย่อยแล้วกัน แนวรับ time frame ย่อยรายนาทีแล้วกัน ตรงนี้ก็จะเริ่มแข็งขึ้นมาหน่อย สมมุติถ้าหลุด low ตรงนี้ได้ ผมมองว่าก็อาจจะเป็นการย่อพักตัวของ time frame สิบห้า นาทีนะครับ อ่ะผมขอให้โซนแถวนี้ไว้ ก็เป็น time frame ย่อยรายนาทีเหมือนกัน กับโซนสุดท้ายนะครับ ก็คือ ขอมองให้แถวนี้ไปเลย อันนี้คือมุมมองสำหรับคนที่อยากจะพิจารณาการไล่ราคาบนรายนาที ก็คือเนี่ยถ้าเกิดมันลงมาตรงนี้ได้เนี่ย อันนี้จะเป็นอาจจะเป็นการย่อพักตัวของ time frame ห้า นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุด low ตรงนี้มาได้ ตรงเนี้ยแถวโซนพวกเนี้ยอาจจะเป็นการย่อพักตัวของ time frame สิบห้า นาที ซึ่งต่อให้ ห้า เนี่ยเสียทรงลงมาจนมาเจอแนว demand ของแนวรับ สิบห้า แต่ สิบห้า มันก็ยังไม่ได้บอกว่ามันเสียทรงเป็นเทรนขาลงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะ low สิบห้า มันอยู่ตรงนี้ครับ และ สิบห้า อะไร มันยังดำเนินฝั่งในทิศทาง bullish อยู่นั่นเองนะครับ อ้าว แล้วถ้าเกิดสงสัยอีก เฮ้ย แล้วถ้าเกิดหลุด สิบห้า ทำยังไงดีอะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ต่อให้มันหลุด low ลงมา แต่เนี่ยเป็น low ของ หนึ่ง เอช ครับ ซึ่ง หนึ่ง เอช เนี่ย พอผมย้อนภาพกลับไปดูบน time frame หนึ่ง เอช คุณเห็นอะไรไหมครับ time frame หนึ่ง เอช มันเป็นเทรนขาขึ้นและ low มันอยู่ตรงนี้ครับ low ก่อนหน้าล่าสุดมันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเนี่ย การที่เนี่ยสมมุตินะ สิบห้า มันลงมาหรือ ห้า มันลงมาตรงนี้ มันก็ไม่ได้บอกว่า time frame หนึ่ง ชั่วโมงที่เป็นขาขึ้นอยู่ มันจะกลายเป็นเสียทรงเป็นเทรนขาลงด้วย มันแค่บอกว่า อ๋อ ผมอาจจะย่อมาด้วยก็ได้ แล้วเดี๋ยวอะไร สิบห้า หรือ ห้า อาจจะค่อยๆ ฟอร์มตัวกลับขึ้นไปใหม่ ทำให้ หนึ่ง เอช ดีดกลับขึ้นไปใหม่แบบนี้ก็ได้ครับผม ดังนั้นมันอยู่ที่เราละครับว่าสำหรับวันนี้เราอยากจะหาจังหวะการไล่ราคาที่ time frame อะไร ถ้าให้ผมพูดแบบให้เข้าใจแบบเรียบง่ายก็คือ แนวรับแถวๆสีเหลืองเนี่ยอาจจะเป็นแนวรับสำหรับคนใจร้อนสำหรับแถวๆนี้แล้วกันอ่ะถ้าโซนแถวๆนี้ผมก็อาจจะมองว่าอ่ะเป็นแนวรับสำหรับคนที่ใจเย็นขึ้นมาหน่อย ก็เป็นอ่ะเป็นโซนสีเทาแล้วกันนะครับ นี่แนวรับสำหรับคนที่ใจเย็นขึ้นมาหน่อย ตรงนี้นะครับ ดังนั้นถามว่ามันจะลงมาหาแนวรับคนใจเย็นไหม ก็ต้องตอบว่า ถ้าคุณอ่ะสมมุตินะ มันลงมาแบบเนี้ย มันลงมาแล้ว แล้วคุณยังไม่เข้า คุณมองว่าอยากรอให้มันลงมาหาตรงนี้ แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปแบบเนี้ย คุณก็ต้องยอมรับการตกรถไง เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจในการที่คุณจะเข้าแนวรับคนใจร้อน กลับกันนะครับ ถ้าเกิดคนอยากรอเข้าตรงเนี้ย สุดท้ายมันลงมาให้ตรงนี้จริง คนเข้าตรงเนี้ย ก็ต้องยอมรับว่าเรา ใจร้อนที่จะเลือกเข้าเอง ดังนั้นมันเลยเป็นที่มาของว่าทำไมคุณถึงต้องอย่างน้อยรอให้ lower time frame เกิดการ confirm อีกที เช่นเริ่มการยก low เปลี่ยนเทรนอีกที คุณค่อยไปไล่หาจังหวะเข้าณตอนนั้นก็ได้มันยัง play safe กว่า เพราะการที่คุณลงมาปุ๊บ เรารีบเข้าเลยมันเหมือนเป็นการเล่นแบบ aggressive เพราะว่ากราฟมันยังไม่ได้บอกอะไรเราเลยว่า เฮ้ย มันลงมาแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ไปให้คุณเลยนะ มันมันคือสิ่งที่เรามโนคิดขึ้นเองครับว่า ตรงนี้แหละ ผมว่ามันน่าจะแข็งแล้วนะ ตรงนี้แหละ กูว่ามันแข็งแล้วนะว่าแต่แม่งดีดแน่ ตรงเนี้ย มันคือการที่เรา bias หรือมโนไปล่วงหน้าเอง เพราะเราแค่คิดว่ามันเป็นแนวรับแข็ง นึกออกใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็อยู่ที่สไตล์คนเล่นนะครับ คุณอาจจะมีวิธีการถัวหรือการแบ่งปิด risk reward ของคุณอะไรแบบนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นกัน แต่อันเนี้ยผมแค่เป็นการแนะนำสำหรับมือใหม่เฉยๆว่าถ้ามือใหม่อย่างน้อย ไม่ว่าคุณอยากจะเข้าแนวรับใจร้อนตรงนี้ หรือแนวรับใจเย็นตรงเนี้ยอย่างน้อยรอให้ lower time frame เกิดการ confirm อีกทีหนึ่งก็ได้ แล้วค่อยหาจังหวะเข้านะครับผม ก็สำหรับมุมมองทองคำตอนเช้าก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงก็ตามใครชื่นชอบผมฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม